อืม ดีเหมือนกันไม่ไม่ต้องมี
สวัสดีครับพี่ฝ้าย
ครับครับโอ้สวัสดีครับครับผมครับ
พี่ฝ้ายทำอะไรครับ
คุยกับต้นไม้ครับช่วงนี้บางทีก็อยากไปนอนกับรากมะม่วง
ว้าย ใครอะ ไปคุยกับรากมะม่วง
แหมคนเหงาสองพันยี่สิบสามครับผมครับ
ครับผมมาเข้าช่วงถามตอบกับพี่ฝ้ายอีกแล้วนะครับผมคือวันนี้จะมีคำถามว่า เออพี่ฝ้ายคิดยังไงครับกับการที่กลุ่มเอ่อบริษัทอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเริ่มนำแขนกลเข้ามาใช้งานแทนมนุษย์หรือแทนการจ้างงานคนนี้ครับ
ครับ คิดยังไงอะครับคิดยังไงก็คิดว่าก็ดีนะมันก็เป็นวิธีที่ดี ก็เอาหุ่นยนต์มาช่วยงานคน ทำให้คน ทำงานง่ายขึ้นทำให้เอ่อ งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยแล้วก็ทำงานได้ต่อเนื่องด้วยนะครับผม แล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยมันป่วยน้อยกว่าคนนะคนป่วยเยอะกว่าแล้วก็หุ่นยนต์ไม่ตื่นสายด้วยครับบางทีคนตื่นสายด้วย หุ่นยนต์รถไม่ติดด้วยนะเออมันอยู่หน้างานตลอดรถไม่ติดเลย
ถ้าในมุมมองพี่ถ้าสำหรับเอ่อมุมมองเจ้าของระหว่างเจ้าของกิจการกับ เอ่อคนงานเนี่ยครับ
ครับ
มันต่างกันมากไหมครับ
ในการเอาหุ่นยนต์มาใช้เหรอครับ
เนี่ย อ่าใช่ใช่ครับถ้าเป็นมุมมองของพี่
อ๋อ ก็ โอเคสำหรับมุมมองของผู้ประกอบการเนี่ยเอ่อการเอาหุ่นยนต์มาใช้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องคิดแน่ๆเลยก็คือการคืนทุนนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าในการลงทุนยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่างานงานเนี้ยเราจ้างคนอาจจะลงทุนปีละประมาณเอ่อสี่แสนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเอาหุ่นยนต์มาลงเนี่ยอาจจะแบบแพงกว่านิดนึงแต่เราเพิ่มเวลาการทำงานเข้าไปอะไรเงี้ยความคุ้มทุนก็น่าจะมีมากกว่า คือพูดง่ายๆคือดูเรื่องความคุ้มค่าความคุ้มคุ้มทุนในการลงทุนเอาหุ่นยนต์มาทำงานแล้วก็ประสิทธิภาพของงานที่เกิดขึ้นด้วยนะครับประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นเช่นเอาคนมามันอาจจะควบคุมคุณภาพยากเพราะขึ้นอยู่กับฝีมือคนขึ้นอยู่กับ เอ่อความมั่นคงความแน่นอนของของคนคนนั้นแต่ถ้าหุ่นยนต์เนี่ยคือมันเป็นโปรแกรมนะมันแน่นอนมันแบบเดิมมันซ้ำๆได้มองเป็นเครื่องจักรนะครับ ประมาณนี้ครับผม อันนี้ในมุมมองของ <laughs> ผู้ประกอบการอ่าก็เรื่องของความคุ้มทุนเนาะแต่แน่นอนประสิทธิภาพในการทำงานอะไรเงี้ยมันก็มันก็ดีมากขึ้นแหละถ้าเราลงทุนกับพวกเครื่องจักรกลอะไรพวกนี้เนาะหรือว่าหุ่นยนต์ อ่ะโอเค ทีนี้ในมองมุมมองคนน่ะ มุมมองหมายถึงว่าคนทำงานน่ะ ก็ใจเขาใจเราอ่ะ แน่นอนมันก็อาจจะมีประเด็นว่าโหเอาหุ่นยนต์มาทำงานแทนเรา แล้วกูจะตกงานไหมเนี่ยกูไปทำงานอะไรวะ กูไปขายมันไหมเนี่ยกูไปขายกล้วยทอดเปล่าวะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ก็เออจริงๆแล้วอยากให้มองอย่างนี้นะครับ ก็คือโดย หลักแล้วเนี่ย ปกติเวลาเอาเครื่องจักรมาลงอ่ะ คนก็ต้องปรับตัวนะทำงานกับเครื่องจักร ก็เหมือนเรามีเพื่อนนะ จากเดิมที่เราอาจจะมีเพื่อนแบบทำงานขี้เกียจหน่อย ตอนนี้เรามีเพื่อนทำงานขยันตลอดเวลา เราก็ทำงานกับเพื่อนเราที่เป็นหุ่นยนต์เหมือนกัน เหมือนผมเหมือนกันบางทีเราอาจจะไม่เจอคนเราก็คุยกับหุ่นยนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าสมมุติว่าเอ่อ คือผู้ประกอบการเนี่ยเขาอยากจะมีสักตัวอยากจะเอาไปซื้ออยากจะเอาไปทำในบริษัทของเขาในโรงงานของเขาเนี่ยเราสามารถติดต่อได้ทางไหนเอ่อหาได้ยังไง
ครับ โอ้ขายของอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยช่วงนี้ที่รอคอย ติดต่อนี่เลยครับ ติ้ง บริษัท TSR ครับ เข้าสู่เว็บไซต์ TSR Shop ของเราเลยนะ นี่เราจะมีบริการเยอะแยะ หรือว่าอย่าลืม add ไลน์ โอ เอ ของเรามาด้วยนะ add ไลน์ โอ เอ มาคุยกับผมคุยกับทีมงาน โอ้โห เราบอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ มีข้อมูลพร้อมรับรอง บอกตั้งแต่ว่า ซื้อยังไงเลือกอะไรยังไงเราแนะนำให้คุณหมดเลยครับ ติดต่อเราได้เลย